วันนี้มาแนะนำอุปกรณ์เวอร์ชันใหม่นะครับ แต่ว่าก่อนจะพูดถึงอันใหม่เนี่ยขอเท้าความไปถึงตัวแรกที่ผมเคยรีวิว เมื่อราว 5-6 ปีก่อน ผมเคยแนะนำอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปนะครับ ตัวคล้องคอสำหรับติดกล้องบนหน้าอกไว้ทำ Vlog หรือว่าถ่ายคอนเทนต์นะครับ การใช้งานเนี่ยมันก็จะประมาณนี้เลย ดึงคล้องเข้าไปอย่างนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเมาส์ติดกล้องนะครับ จะเป็นกล้อง GoPro ก็ได้ มือถือก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ แต่ว่าอันเก่าจะเห็นเลยว่ามันดูบอกไม่ถูกอ่ะ มันดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ แล้วก็ด้วยดีไซน์ที่มันพลาสติกอ่ะ บางทีมันเหนอะๆเหนียวๆอ่ะ แล้วก็มันมีความดูแบบไม่แข็งแรงอ่ะ เหมือนเอาพลาสติกมาหนีบๆคอ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ feeling มันไม่ได้ ดังนั้นปีนี้ผมเห็นว่าเขาออกเวอร์ชันใหม่มา มันคือตัวนี้ นี่ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ อย่างแรกเลยคือวัสดุเขามีความเป็นแบบเหมือนเป็นยางๆหน่อยอะเรียกไม่ถูกว่ามันเป็นยางแบบไหนนะ แต่ว่ามันใส่สบายขึ้นนะครับ แล้วก็การดีไซน์จะเห็นเลยว่าด้านข้างอ่ะเนี่ยเห็นไหมเป็นแบนๆ นี่ก็ขึ้นไปแบบกลมแล้วก็แบนนะ มันมีดีไซน์ที่ดีขึ้น ดูสวยงามน่าใช้มากขึ้น ไม่ดูเป็นตัวล็อกคอปอกคอเหมือนแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ความใส่สบายตรงเนี้ยเขามีการทำองศาเฉียงด้วย ให้มันมีการรับกับคอนะ ส่วนข้างในเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขามีการทำเป็นลายๆตรงเนี้ย ตรงนี้ให้มันมีความเกาะติดในขณะเดียวกันมันก็ระบายความร้อนดีขึ้น เพราะมันเป็นร่องๆนะ ทีนี้การใช้งาน มันจะมี2ส่วนหลักๆเลย ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย อธิบายก่อน ข้างหน้าเนี่ย มันคือตัวล็อกแบบ quick release คือถ้าเกิดหมุน ปั๊บ คุณก็จะถอดมันออกมาได้ การประกอบใช้งานเนี่ยจะบอกว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจคือ มันมีแม่เหล็กในตัวทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็มันมีเขี้ยวล็อกด้วย ฉะนั้นในการประกอบถ้าเราใส่เข้าไปอย่างนี้ แค่แปะเข้าไป มันเข้าล็อกนะ เนี่ยเข้าล็อกละ แล้วก็ถ้าเราจะปลดล็อกจะแกะมันออกมาดึงอย่างนี้ไม่ได้นะ มันต้องหมุนก่อน ถึงดึงออกมาได้ ไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วกล้องมันจะหลุดลงมาง่ายๆนะครับ อย่างนี้ ส่วนข้างหลังเนี่ยมีปุ่มเดียว เป็นปุ่มไว้กดเพื่อปลดล็อกตัวสายนี้ออกมา นี่ ฉะนั้นเวลาใส่มันง่ายกว่าเดิม อันเก่ามันต้องแบบง้างใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมัน มันไม่ใช่ ต้องอันนี้ อ่ะก็ประมาณนี้จะเป็นพวกแนว Action Cam พวก GoPro หรือว่า DJI ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นมือถือก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย นะนี่เวลาไปไหนมันก็จะเป็นมุมมองข้างหน้า ถ้าถ่ายก็จะเห็นมือเราข้างหน้าถูกปะเหมือนเราทำอาหารอยู่ทำครัวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่จะประยุกต์ใช้เลยหรือว่าจะเอาไปเดินตามงานอีเวนต์หรือเดินตามงานเอ็กโปต่างๆ ก็จะได้เป็นมุมข้างหน้าที่ว่าเราไม่ต้องถือกล้อง ทำอะไรก็เห็นมือเราอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ ดูดี ทีนี้เวลาแกะก็กดปุ่มข้างหลังเหมือนที่บอกไปเลยนะครับ กดปุ๊บ ดึงขึ้นนิดนึง เรียบร้อยง่ายๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ในคอมเมนต์ในใต้คำบรรยายนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็บาย